มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปุ๊กลุก เจอกระแสตีกลับ หลังโพสต์ถึงหมอและพยาบาลค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่าแม่ตนเอง ลื่นล้มหัวฟาดพื้นแล้วก็หยุดหายใจไปนานถึง 10 นาที ทำให้ตนเองเป็นห่วงมากและประสานยังโรงพยาบาลมารับคุณแม่ แต่ว่าโรงพยาบาลแรกนะคะ ไม่ดีค่ะ จึงมีการเปลี่ยนโรงพยาบาลพร้อมทั้งอัปเดตอาการให้แฟนๆทราบ และขอให้ทุกคนอธิษฐานเพื่อแม่ของเธอสำหรับสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์นะคะ งานนี้ทุกคนที่ทราบเรื่องต่างพากันมากดไลค์พร้อมทั้งคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมายเลยค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะในโลกทวิตเตอร์ได้มีการติดแฮชแท็กปุ๊กลุกฝนทิพย์จนติดเทรนด์อันดับหนึ่งพร้อมเล่าถึงความไม่โอเคที่สาวปุ๊กลุกต่อว่าบุคลากรทางการแพทย์ รวมไปถึงยกเคสต่างๆของสาวปุ๊กลุกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างแรงนะคะ ทั้งเรื่องขอให้ทุกคนอธิษฐานเพื่อแม่ของเธอ เรื่องพฤติกรรมก่อนที่โรงพยาบาลจะมาถึง รวมทั้งเรื่องราวต่างๆที่อดีตของปุ๊กลุกเอามาเล่ากันอย่างร้อนแรงแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ของปุ๊กลุกหายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ